เราเข้าข้างในกันครับ วันนี้ฝนตกนะครับผมต้องกางร่มกัน แม้ฝนจะตกก็ยังมีประชาชนมานมัสการครับผม เนี่ยครับมีเจดีย์รายล้อมนะครับ องค์พระธาตุนะครับผม เนี่ยครับ360องศาเลย แบบนี้เลยครับผม เนี่ยมีเจดีย์รายล้อมนะครับ ทรงเดียวกันเลยนะครับผม เนี่ย ซึ่งมีคนนมัสการนะเปียกหมดเลยครับ ซึ่งใต้ฐานพระบรมธาตุนะครับ ก็จะมีพระมากมายเลยนะครับผม มากราบไหว้กันได้นะครับผม ซึ่งวันนี้ฝนตกนะครับ ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับผม ถอดรองเท้าไปก็เปียก